สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ได้นำกางเกงยีนมาให้ได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับกางเกงยีนรุ่นนี้นะครับก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับเมื่อสัก3หรือ4ปีที่แล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นตอนนี้นะครับปีคศ2021นะครับถือว่าเป็น rare item แล้วนะครับสำหรับกางเกงยีนที่จะ ได้ชมในคลิปนี้นะครับตัวนี้เป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 นะครับตัวนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นงาน อยู่ในกลุ่มรุ่นฉลอง 100 ปีโรงงาน whiteoak นะครับตัวนี้นะครับเป็น รหัสผ้า 2219 นะครับ 2219 ใช้ผ้า whiteoak นะครับจากโรงงานทอผ้าของโคนมินนะครับที่รัฐแคลิฟอร์เนียทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียนะครับมาผลิตกางเกงตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่ากางเกงตัวนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับติดตามรับชมครับผม
สำหรับท่านที่ต้องการสอบถามราคาสินค้า ท่านสามารถสอบถามได้ทาง LINE @Keng Studio ท่านสามารถค้นหา LINE @Keng Studio ได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ เข้าแอปพลิเคชัน LINE เข้าที่ค้นหา เข้าที่ LINE ID พิมพ์ @KENGSTUDIO กดค้นหา เมื่อขึ้นมาท่านกดแชทและส่งสติกเกอร์หรือข้อความทักทาย เราจะตอบกลับท่านในทันที
กางเกงรุ่นที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นกางเกงยีนผ้าเดนิมนะครับตัวนี้เป็นผ้าฟอกนะครับคือ ผ่านการฟอกผ้าให้ดูเก่านะครับฟอกสีให้ดูเก่าออกเนื้อทรายนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้เป็น dead stock แล้วนะครับไม่มีผลิตเพิ่มแล้วนะครับ Make in USA นะครับตัวนี้ผลิตมาในกลุ่มของงานที่ฉลองครบรอบ100 ปีของโรงงาน whiteoak นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู detail ต่างๆของรุ่นนี้กันนะครับ อ๋ออีกสักนิดนึงนะครับที่เห็นอยู่วางอยู่2ตัวเนี้ยนะครับ2ตัวเนี้ยเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่นเดียวกันแต่เนื่องจากนะครับตัวนี้นะครับไม่มีป้ายนะครับไม่มีป้ายกระดาษติดมานะครับเพราะว่ามันหลุดออกไปจากการเก็บนะครับเพราะว่ามันเป็นกางเกงที่ออกมานานแล้วนะครับรุ่นนี้ผลิตประมาณปี 14 15 16 นะครับไม่เกิน 17 นะครับรุ่นนี้นะครับจะผลิตอยู่ในประมาณปี 14 ถึง 17 นะครับเพราะฉะนั้นบางตัวนะครับป้ายมันอาจจะมีการหลุดออกไปบ้างนะครับมันไม่ใช่ของใช้แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นงานเก่านะครับงานเก่าเป็นงาน dead stock นะครับไม่มีผลิตเพิ่มแล้วนะครับมันก็เลยอาจจะมีบางตัวนะครับที่มีป้ายอะไรพวกนี้หลุดออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชม detail ของรุ่นนี้กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากนะครับตัวนี้นะครับใช้ผ้ารหัส 2219 นะครับ ป้ายนะครับเป็นป้ายหนังนะครับ ป้ายหนังปั๊ม 501 นะครับ เป็นตัวเลขเป็นแบบปั๊มนะครับ เป็นเลขปั๊มแล้วก็บอกขนาดเอวขนาดความยาวเอาไว้นะครับ ตัวนี้ที่เอามาถ่ายคลิปนะครับ W คือ L 31นะครับ ความยาว L 32 ความยาว L 32 นั้นคือการวัดจากเป้ากางเกงถึงปลายขานะครับ ไม่ได้วัดจากขอบเอวด้านนี้ถึงปลายขานะครับ หลายๆท่านยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ป้าย E ตัวเล็กนะครับ ป้าย E ตัวเล็กไม่ใช่เป็น Big E นะครับ ตัวนี้นะครับเดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลตัด ตรงปีกนกจะเป็นป้าเป็นด้ายสีเขียวมะกอกนะครับ ผ้านะครับเป็นผ้า whiteoak นะครับ จะมีสัญลักษณ์ whiteoak นะครับของคนเดนิมนะครับ แปะอยู่ที่ขอบกางเกงนะครับ ขอบเอวด้านในกางเกงนะครับ ตัวนี้เป็น Make in USA นะครับ ก็จะมีธงชาติ USA แปะอยู่เช่นกันนะครับ ธงชาตินะครับ บางรุ่นนะครับ อาจจะไม่มีคำว่า Make in USA นะครับ มันเป็นที่ล็อตการผลิตนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนกันทุกตัวนะครับสำหรับธงชาติตรงนี้นะครับ บางตัวก็จะมีคำว่า Make in USA บางตัวก็อาจจะไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ป้ายริบบิ้นกันนะครับ ป้ายตัวนี้ก็บอกไว้นะครับว่าเป็น Make in USA นะครับ นี่นะครับ Make in USA ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอน 100% นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ผ่านการฟอกเฟดทำสีมาจากโรงงานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่หดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีวิธีการซัก วิธีการรีด วิธีการอบผ้าต่างๆ นานานะครับ อธิบายบอกเอาไว้นะครับ ตามสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นผ้ารหัส 2219 นะครับ ผลิตสัปดาห์ที่ 33 นะครับ คศ15 นะครับ คศ15 รหัสกระดุมก็คือ 4420 นะครับ เป็นการผลิตกางเกงรุ่นแรกๆเลยนะครับ ที่กลับมาผลิตใน USA อีกครั้งเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับ เลขกระดุมก็จะเป็น 4420 นะครับ การเย็บนะครับ ก็จะเย็บเป็น V stick นะครับ ตัวนี้เย็บเป็น V stick แบบนี้นะครับ ตรงขึ้นมาที่กระดุมนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดีเทล การฟอกกันนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันนะครับ การฟอกผ้านะครับ ก็จะฟอกผ้าจากผ้าดิบๆ ที่เราเห็นกันในรุ่น100 ปีรุ่นตัวผ้า 1995 นะครับ ก็ผ่านการฟอกของกับวิธีการฟอกของโรงงานของ Levi นะครับ ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ผ้าก็จะออกเป็นผ้าด้านเนื้อทรายนะครับ กึ่งเนื้อทรายแล้วนะครับ ดูสิครับ เนื้อ ออกทรายสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ฟอกมาได้สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาทำเฟดเก่ามาเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านหลายท่านสงสัยว่าเขาทำยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ เขามีเครื่องมือก็คือกระดาษทรายนะครับ ขัดเลยนะครับ ขัดเลยนะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้ออกมานะครับ แล้วก็ลายพวกนี้นะครับ รอยฟอกอะไรพวกนี้นะครับ จะเหมือนกันทุกตัวนะครับ จะเหมือนกันทุกตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับรอยฟอกนะครับ2ตัวนี้นะครับเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับทำฟอกมานะครับเหมือนกันเลยอาจจะไม่เหมือนกัน 100% นะครับแต่ว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะครับไม่มีอะไรแตกต่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่บอกว่าตัวนี้มันฟอกไม่เหมือนกันตัวนี้มันฟอกไม่เหมือนกันไม่จริงนะครับเพราะว่าการฟอกของเขาเนี่ย มีความใกล้เคียงแล้วก็เหมือนกันมากนะครับ สีผ้าที่ฟอกนะครับก็ยังเป็นสีน้ำเงินเข้มอยู่นะครับแตกเนื้อทรายมาอย่างสวยงามเลยนะครับไล่ลงมาเลยนะครับตั้งแต่ก้นยันปลายขาเลยนะครับสวยจริงๆนะครับตัวนี้นะครับผ้าสวยจริงๆอยากให้มีเก็บเอาไว้นะครับ สวยมากนะครับ ที่ด้านหน้านะครับก็จะฟอกเฟดมาเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับก็จะทำ รอยหนวดแมวมานะครับที่ตรงหน้าขาช่วงหน้าขานะครับฟอกผ้าแตกเนื้อทรายอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ไล่สีลงมาเลยนะครับตะเข็บขึ้นมานะครับนี่นะครับผ้ามันสวยจริงๆนะครับเวลาฟอกออกมาแล้วนะครับสำหรับผ้า whiteoak นะครับตัวนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับอยากให้มีเก็บเอาไว้นะครับเป็นงาน rare item ที่ ไม่มีผลิตอีกแล้วนะครับอีกหน่อยก็จะหาไม่ได้แล้วราคามันก็จะสูงขึ้นนะครับสำหรับรุ่นพวก ฉลองครบรอบไว้100 ปีโรงงาน whiteoak พวกนี้นะครับ ตัวนี้นะครับรุ่น 501 ก็ใช้เป็นกระดุมเงินนะครับใช้เป็นกระดุมเงินนะครับไม่มีซิปนะครับรุ่นนี้ 501 จะเป็นกระดุมทุกตัวนะครับทุกรุ่นนะครับ เป็นกระดุมเงินนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูริมด้านในกันนะครับ ที่ด้านในนะครับก็จะเห็นว่านะครับตรงนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าของแท้นะครับจะตัดเย็บแบบนี้นะครับซึ่งของปลอมยังทำไม่เหมือนนะครับเป็นปากฉลามแล้วก็มีเว้าเข้าไปแบบนี้นะครับของแท้นะครับวิธีการดูนะครับกางเกงยีนลีวายนะครับ ตัวที่กระเป๋านะครับใช้ผ้าแคนวาสนะครับปั๊ม คำบรรยายของลีวายเอาไว้นะครับเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นกระดาษแปะอยู่ที่กระเป๋าหลังนะครับแต่ตอนหลังๆนี่ลีวายเปลี่ยนมาเป็นสกรีนที่กระเป๋าในแทนนะครับและตัวนี้นะครับเป็นงานที่ผลิตในสาย 501 ปกตินะครับไม่ใช่งาน LVC นะครับเพราะฉะนั้นจึงมีป้าย Silver Lining ติดอยู่ที่กางเกงด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นริมของกางเกงยีนรุ่นนี้นะครับตรงสวยงามมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ ริมก็อย่างสวยเลยนะครับปลายขาเย็บลูกโซ่มานะครับปลายขาเย็บลูกโซ่มา สวยจริงๆนะครับรุ่นนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับไม่อยากให้พลาด ต้องมีเก็บไว้นะครับ คอรีวายนะครับอย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับต้องมีเก็บไว้นะครับ อีกด้านก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับกระเป๋าก็เย็บแสกมาปกตินะครับผ้าก็เป็นผ้าเดนิมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับกางเกงรุ่นนี้นะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เพจจำหน่ายยีนลีวายนะครับทาง LINE แอด Keng Studio นะครับทางเพจจำหน่ายยีนลีวาย inbox นะครับหรือทางเพจ Keng Studio ทาง inbox นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับราคานะครับตัวนี้นะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมขอไม่บอกราคานะครับขอให้ท่านรบกวนท่านไปเข้าไปสอบถามทาง LINE นะครับหรือทาง inbox ของเพจนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถบอกตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้มันอยู่นานนะครับราคามันอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งให้เพจเราด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามีรุ่นใหม่ๆหรือรุ่นอะไรที่เราตามหามาได้แบบพวกนี้นะครับพวก rare item หรือเป็นพวก dead stock พวกนี้เราก็จะมารีวิวแบบนี้ให้ท่านได้รับชมกันอีกครั้งนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ